หนุ่มๆลูกค้าถามมาแจ้งเตือนที่รีโมทลักษณะแบบนี้แก้ยังไงคะ
ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวไปดูกัน
ไป
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
อันดับแรกที่จะต้องเตรียมแผ่น คาลิเบต ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลด
อ่าไปดาวน์โหลดเป็น เอ สี่ นะปริ้นให้เต็ม
ใช่
เอ สี่
พิมพ์ให้เต็ม เอ สี่ เลย ให้เข้ามาที่รูปเฟือง เสร็จแล้วมาที่ สาม จุด ต่อไปเข้าไปที่การปรับเทียบกล้องของเซนเซอร์ กดที่ปรับเทียบ ต่อไปก็อ่านรายละเอียด เขาบอกว่าให้ตั้งตัวโดรนไว้ แล้วก็ห่างจากแผ่น คาลิเบต เนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซน แล้วเรากดที่ดำเนินการต่อเลย วิธีวางแผ่น คาลิเบต ก็วางอยู่ด้านหน้ากล้อง แล้วก็มาเล็งให้มันตรงกับที่เขา mark ไว้ที่หน้าจอ วางตำแหน่ง mark จากหน้าจอกับแผ่นตัวจุดกับโลโก้ DJI เนี่ยให้ตรงกัน แต่งนิดนึง โอเค เมื่อตรงแล้วเรากดที่เริ่มต้น ตอนนี้การ calibrate ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าที่ฟ้องแจ้งเตือนเนี่ยก็จะสำเร็จละ เป็นไง ง่ายไหม บอกแล้วว่าง่ายนิดเดียว
ที่เหลือ
ก็ยากหมดอยู่ดี
เฮ้ย มันยากแค่ตอนเกรงเฉยๆ
อ๋ออ๋อ มันต้องเล็งให้มันตรง
อ่าใช่
ตอนนี้ถ้ามีแจ้งเตือนก็ลองไปทำกันดู ไป
จุ๊บจุ๊บ